วิเคราะห์หาสาเหตุทำไมมอเตอร์พวกนี้มัน กินแอมป์นะครับ เป็นมอเตอร์เบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ครับตัวนี้จริงๆมันก็ใช้ได้แต่มันกินแอมป์ครับ คือมันกินแอมป์ กินแอมป์แล้วทำให้ resistor เราไหม้ จะดู อันดับแรกดูถ่านก่อน ถ่านมันมีเยอะไหม ถ่านมีเยอะไหม ถ่านเกลี่ยไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่า ก็อยู่ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่ตัวนี้ขนาดนี้ก็ ถ่านขนาดนี้ก็ใช้ได้ หลายปีนะครับทีนี้ ถ่านยาวขนาดนี้ก็ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ แต่ทีนี้มันจะดูสาเหตุที่มันเสีย จะดูสาเหตุที่มันเสียถ้ามันมันเสีย เนี่ยมันหนืดครับมันหนืดมันกินแอม กินแอมจะดูว่ามัน บูทมันตายหรือว่าเป็นยังไงครับ นี่ ฐานนี้ก็ถือว่า ถือว่ายาวอยู่ฮะยาว ถือว่ายาวพอสมควร ทำทดสอบได้ก่อนกันลืมครับว่า เดี๋ยวมันลืม ถอดออกมาจะลืม ว่าหมุนไปทางไหน เนี่ย นี่พวกนี้จะหมุนซ้ายนะครับมอเตอร์พวกนี้จะหมุนซ้าย หมุนไปทางซ้าย ถ้าหมุนทางนี้จะไปขวา ถ้าหมุนทางนี้จะไปหมุนทางขวานี่หมุนทางนี้ไปทางซ้าย ถ้าอยู่ อยู่หน้าเราให้หน้านี้หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย อันนี้หมุนซ้ายโอเค ตอนนี้ก็ถอดใบมอเตอร์มาแล้วครับ พวกนี้สาเหตุที่มันเสียคือพวก มันชอบมีปัญหา ถอดใบมาแล้ว แต่ใบพวกนี้ถอดยากนะครับต้อง ต้องใช้ความชำนาญเท่านั้น พวกนี้ถอดออกได้ เดี๋ยวถอดบุตรมาดูครับ มันจะเป็นอย่างไร โอเคเดี๋ยวถอด วิธีการ ซ่อมไม่ให้ดูนะครับว่าท่านถอด เดี๋ยวจะไปเลียนแบบกัน ขอสงวนลิขสิทธิ์จะถอด พวกนี้ก่อน ออกไม่ได้เพราะติดสนิมนะมันสนิม สนิมจะตรงปลายเนี่ยสนิมตรงปลายเนี่ยถึงนิดเดียวก็ออกไม่ได้นะพวกนี้ ปูดมันมันจะนี่มากเลย ต้องขัดสนิมก่อนถึงจะออกได้ ขัดสนิมก่อนนะครับ ถ้าไม่ขัดสนิมมันออกไม่ได้ ขัดขัดสนิมแล้วเขาก็ออกได้นะครับถ้าขัดสนิมแล้วมันจะออกง่าย ตรวจสอบดู ทุ่นมันหน่อย โอ้โหแน่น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  ถอดทุ่นออกมาแล้วครับทุ่น หรือว่าโรเตอร์ ปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากบูชนะฮะตัวตีมาบูชก็หลุดไปแล้วบูช บูชพวกนี้จะไม่ค่อยดีนะครับบูชตัวนี้ บูชจะไม่ค่อยดี ครับบูช บูชมันที่มันหนืดหนืดมันขาดน้ำมันนะครับ บูชบางทีขาดน้ำมันก็หนืด แกนเป็นรอยนะครับแกนเป็นรอย พวกนี้เป็นรอยหมดเลยเพราะมัน มันขาดน้ำมันเนี่ยมันเป็นรอยนะครับเป็นรอย พวกนี้มันขาดน้ำมันหล่อลื่นใช้นานๆน้ำขาดน้ำมันหล่อลื่น ทำบูชมีปัญหา น้ำมันหล่อลื่นไม่มีนะครับ ใช้นานๆนั้นแล้วน้ำมันหล่อลื่นไม่มีมันก็ ทำให้เกิด ความหนืด เสียหายได้ ก็เอามาลองเทสดูเข้ามาลองศึกษาหา สาเหตุทำไมมัน เสียเพราะเมื่อก่อนเนี่ย ก็เคยเป็นช่างมอเตอร์ครับ ก่อนนี้ซ่อมมอเตอร์ ซ่อมพัดลม เมื่อก่อนพวกทุ่นพวกนี้ถ้ามีปัญหาถ้าไหม้ก็พันเองนะพวกหัวทุ่นหรือว่าโรเตอร์พวกนี้ เมื่อก่อนนี่พันเองสมัยก่อนเนี่ยปั่นน้ำฝน มอเตอร์อย่างเงี้ย สมัยก่อนถ้า มันไหม้นะครับพันเองเลยสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนไม่ค่อยมีอะไรนะพวกนี้ สมัยก่อนจะเรียกว่าทุ่นนะครับ ทุ่นโรเตอร์ จะเรียกง่ายๆเรียกทุ่นนะครับ อันนี้ก็หัวคอมมิว หัวคอมมิว เมื่อก่อนนี้ ทำพวกมอเตอร์ฮะ สมัยก่อนก็นั่งพันมอเตอร์พัดลม ซ่อมไดนาโม นะครับ สมัยก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปหาอาจารย์ คนที่ สอนวิชาช่างให้ผม มาดูสาเหตุมันนะครับ สาเหตุมันก็เกิดจาก การแห้งน้ำมัน น้ำมันพวกนี้ไม่มีน้ำมันเลยมันแห้งกรอบแล้วมันก็ทำให้เราร้อนร้อนแล้วก็ตายได้นะครับ พวกเนี้ย บูชมันร้อนบูชก็ตาย พัดลมบ้านก็เหมือนกันพัดลมบ้านส่วนใหญ่ที่มัน ใครใช้พัดลมบ้านก็จะรู้ดี นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะ บูช ตาย มันหนืดมันจะหนืดก่อน ถ้าปล่อยมันไว้ก็จะไหม้ครับ โอเคเดี๋ยวประกอบก่อน ทำความสะอาดแล้ว ขัดนี่ให้แล้วขัดตัวนี้ให้แล้ว ตัวโรเตอร์ก็ขัดแล้ว ตัวโรเตอร์นี่ขัดแล้ว ขัดแกนโรเตอร์แล้วก็จะประกอบกัน แล้วจะประกอบ ประกอบบูชก่อน แบบนี้จะมีหน้าที่สำคัญมากคือเอาไว้ซับ ซับน้ำมัน ซับน้ำมันครับตัวนี้จะซับน้ำมัน ทำหน้าที่ซับน้ำมันตัวนี้แหวนตัวนี้ ซับน้ำมันให้กับบูชบูชมันจะได้ไม่ร้อนนะฮะถ้ามีน้ำมันตัวนี้หล่อเลี้ยงอยู่บูชก็จะไม่ร้อน มันก็ช่วยลดความร้อนให้กับบูชได้ นะครับ ตีมามันหลุดมาด้วยเลย แต่ตัวหน้านี้ไม่ไม่หลุดแต่ตัวหลังตีมาหลุดเพราะมันหนืด เอ้ย มา อยู่ทางนี้ ทำยากด้วย เอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นไม่ถนัดแล้วครับนี้สรุปแล้วก็ซ่อมไม่ได้นะครับมัน ประกอบกับก็มีปัญหานะครับ ตรงนี้แตกมาเหล็กก็แตก สรุปก็ซ่อมไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือต้องทิ้งเลย ต้องทิ้งเลยนะฮะตัวนี้ ซ่อมไม่ได้ เพราะมันประกอบแล้วมัน ไม่เข้ารูปเข้ารอยมันฮะ พอแกะมาประกอบแล้วเขาไม่เข้ารูปเข้ารอยมันก็ center มันเสีย โอเคครับ มอเตอร์ตัวนี้สรุปแล้วซ่อมไม่ได้นะครับ ปัญหามันก็คือพวกนี้บูชมันชอบ ชอบตาย พอนานๆเข้ามัน ร้อนก็เป็นสนิมบูชตายก็หนืด พอหนืดแล้วก็กินแอม กินแอมแล้วก็ resistor ก็ไหม้ครับ นี่ครับตัว resistor มัน พวกนี้มันกินแอมปั๊บพวกนี้มันก็ร้อนร้อนก็ resistor นี่ก็ไหม้ คือถ้าจะให้ดีก็คือต้องมาดูแลรักษาคือมา พยายามหยอดน้ำมันให้มันนะ บูชมันชอบมีปัญหาทีนี้ นะครับ มีปัญหาทำให้ resistor ที่เสีย โอเค เรียบร้อย สุกใช้ไม่ได้